อ้ายไปก่อนเด้อ แป๋งหน้าสวกลำ ดำดิกเซาะหา ใค่กิ๋นเลือดกา บ่จ๋าบ่ท่อง แป๋งเงียบคืม ต๋าจึมจับจ้อง ได้ก้าแลมองงุ่มเงอะ จะอู้อะสังหลังเทมาเต๊อะ กั๋วเอ๊อะดอกสร้อยล่วงกา จะไปคืนนี้ ฟั่งลี้มา แวะบอกน้องอย่า บ่ถ้ารออ้าย บ่ถ้ารออ้าย